สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ไม่อยากจนมารู้ข้อห้าม ในการวางรองเท้าที่บ้าน ตรงไหนควร ตรงไหนไม่ควร ต้องรู้ท่านผู้ฟังครับ อีกหนึ่งเรื่องของฮวงจุ้ยครับที่บ้านที่เราอยู่อาศัยนั้น ไม่ควรที่จะมองข้าม ก็คือเรื่องของตำแหน่งในการจัดเก็บรองเท้า ที่เราสวมใส่ทุกๆวัน เพราะรู้หรือไม่ว่าการวางรองเท้าผิดตำแหน่ง จะทำให้โชคลาภของคุณหายไป เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ารองเท้าเป็นเครื่องแต่งกาย ที่เราใส่ แล้วก็ใช้สวมออกไปข้างนอกทุกวัน จึงไม่แปลกเลยที่รองเท้าจะผ่านสิ่งสกปรกมามากมาย ตามหลักฮวงจุ้ย และสุขลักษณะที่ดีของบ้าน และก็การจัดการ จัดเก็บรองเท้าให้ถูกที่ จึงเป็นสิ่งที่เราควรให้ความใส่ใจ 1. รองเท้าไม่ควรถูกวางอยู่หน้าบ้านระเกะระกะอยู่หน้าบ้าน ตามหลักของความเชื่อประตูหน้าบ้าน เป็นทางเข้าออกของโชคลาภและเรื่องราวดีๆ การนำรองเท้าที่เป็นของสกปรก ไปวางไว้ในตำแหน่งนั้น จะเป็นการขัดโชคลาภที่จะเข้ามาทางประตูบ้านได้ และตามหลักสุขลักษณะแล้ว รองเท้าเป็นศูนย์รวมของเชื้อโรคที่มาจากที่ต่างๆ การให้รองเท้ากองสุมอยู่หน้าบ้าน อาจจะเป็นการสะสมของและก็เชื้อโรค ที่ทำให้คนในบ้าน มีสุขภาพที่ไม่ดีได้ 2. ควรมีตู้รองเท้าเก็บให้เป็นที่และตู้ควรปิดฝา มิดให้เรียบร้อย อย่างที่ได้กล่าวเอาไว้ว่ารองเท้าเป็นที่สะสมของเรื่องไม่ดี การเก็บ ใส่ตู้และก็มีฝาปิดให้มิดชิด เป็นการกักเก็บเรื่องราวความชั่วร้ายเอาไว้ ในที่ที่ควรอยู่ ไม่ให้กระจายออกไปทั่วบ้าน นอกจากจะได้เรื่องความสะอาด และยังได้เรื่องของความสวยงามและความเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วย ข้อ 3 ความสูงของตู้ไม่ควรสูงกว่าตัวเจ้าของบ้าน อันนี้ถือว่าสำคัญ ในบางตำรากล่าวเอาไว้ว่า ตำแหน่งของตู้รองเท้า ไม่ควรสูงเกินกว่าเอวเสียด้วยซ้ำ เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าถ้ารองเท้า ถือว่าเป็นของต่ำ จึงไม่ควรอย่างยิ่งที่รองเท้า จะอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าพื้นจนเกินไป 4. ลักษณะของการจัดเก็บรองเท้า ลักษณะของการจัดเก็บรองเท้าควรเป็นการตั้งหัวขึ้น หรืออย่างน้อยวางในระดับหน้า เรียกว่าวางในระดับหน้า ตามหลักความเชื่อแล้วการที่หัวรองเท้าถูก ปักลง สื่อถึงการเดินลงไปในทางที่ตกต่ำ ในทางกลับกัน หากหัวของรองเท้าตั้งสูงขึ้น ก็จะสื่อถึงความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง จึงไม่นิยมเก็บรองเท้าในลักษณะปักหัว ลงมาไว้กับตู้ที่อยู่ในบ้าน หากคุณจำเป็นจะต้องมีตู้ลักษณะนี้เพื่อให้ใช้งานจริงๆ ให้ตั้งตู้นี้ไว้นอกบ้านจะได้ถูกต้องที่สุด 5. จัดวางตำแหน่งของตู้รองเท้าไว้ในตำแหน่งเสือขาว ตำแหน่งเสือขาว ไฝ่หูหรือตำแหน่งทางขวามือของบ้าน เป็นตำแหน่งของพลังอำนาจ เชื่อว่าจะมีพลังในการช่วยปกป้อง บอกป้องความชั่วร้าย ที่จะติดมากับรองเท้า ไม่ให้เข้ามาในตัวบ้านของเราได้ ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องของการวางรองเท้านะครับมีข้อห้ามอยู่5ประการ ซึ่งผมได้นำเรียนไปในเบื้องต้นก็คือ1ครับ รองเท้าไม่ควรถูกวางอยู่หน้าบ้านอย่างระเกะระกะอยู่หน้าบ้าน ข้อ 2 ครับควรมีตู้รองเท้าเก็บให้เป็นที่ และตู้ควรมีฝาปิดให้เรียบร้อย และอันที่ 3 ครับก็คือ ความสูงของตู้ ไม่ควรสูงกว่าตัวเจ้าของบ้าน และก็ 5 ครับ การจัดวางตำแหน่งของตู้รองเท้าไว้ในตำแหน่งเสือขาว ตำแหน่งเสือขาวอยู่ฝั่งไหนของบ้าน ตำแหน่งเสือขาวหรือตำแหน่งทางขวามือของบ้าน เป็นตำแหน่งของพลังงานอำนาจ เชื่อว่าจะมีพลังในการช่วยปกป้องความชั่วร้าย ที่จะติดมากับรองเท้า ไม่ให้เข้ามาในบ้านของเราได้ท่านผู้ฟังครับ โบราณเขาจึงเชื่อว่า ถ้าทำ5ข้อนี้ ซึ่งในการวางรองเท้านั้นนะครับ ก็มีอยู่5เคล็ดลับในการวางรองเท้าให้ถูกต้อง ต่อมาจะเป็นการ7เคล็ดลับครับในการใช้กระจกตกแต่งบ้าน ให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยเรื่องบ้านประจำสัปดาห์ที่เราขอนำเสนอเคล็ดลับ ในการใช้กระจก ตกแต่งบ้านสุดรักของคุณ ตามหลักฮวงจุ้ยของการเลือกวางกระจก ในพื้นที่หลักของตัวบ้านนั้น ข้อดีหลายข้อเช่น ช่วยทำให้พื้นที่นั้นมีแสงสว่างเข้าถึงได้อย่างมากขึ้น เป็นตัวช่วยให้คุณตรวจเช็คตัวเองทุกครั้งก่อนที่จะออกจากบ้าน และก็ยังช่วยเพิ่มความหรูหราได้อีกด้วย 1. วางกระจกไว้หน้าบันได การวางหน้าบันได ก็จะช่วยให้เข้าถึงได้ง่าย เพราะยังไงเราก็ต้องเดินผ่านไปผ่านมาอยู่แล้ว สามารถรับพลังงานได้อย่างเต็มที่ วางไว้หน้าบันไดก็ถือว่าเป็นพื้นที่หลักที่หนึ่ง ที่ช่วยสะท้อนพลังกลับไปยังตัวบ้าน แต่ก็ไม่ควรติดไว้ท้ายบันได เพราะจะเป็นการบั่นทอนพลังงานดีๆไป 2. กระจกสองบานไม่ควรตั้งประชันหน้ากัน เพราะจะกลายเป็นการสะท้อนพลังกลับไปกลับมา จะทำให้พลังงานในบ้านดูวุ่นวายไปหมด นั่นถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามของหลักฮวงจุ้ย 3. กระจกในห้องนั่งเล่น กระจก ที่มีกระจกเล็กๆแบบหลายสไตล์ ก็จัดว่าเป็นของตกแต่งที่ดีเช่นเดียวกัน ถ้ามีลวดลายตรงกรอบของกระจกที่ไม่ซ้ำใครแล้ว ยิ่งเพิ่มความโดดเด่น แต่ก็ไม่ควรติดในตำแหน่งที่ต่ำ จนสะท้อนมากจนเกินไป เช่นเดียวกับกระจก ใบใหญ่ เพราะจะทำให้ห้องนั้น นั่งดูอึดอัด เล่นอยู่อึดอัดทนไม่ได้ 4. กระจกในห้องทานข้าวหรือทานอาหาร เนื่องจากพลังงานของห้องรับประทานอาหารส่งผลโดยตรงต่อความสำเร็จและก็ความมั่งคั่งของบ้าน ด้วยเหตุนี้ภายในห้องอาหารครับ จึงควรจัดพื้นที่สำหรับการวางกระจก หรือสิ่งของตกแต่งบ้านประเภทคลาสสิก นะครับ เปรียบเสมือนความ สะท้อนความสำเร็จและก็ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น 5. กระจกห้องน้ำ กระจกห้องน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างหนึ่ง ควรเลือกใช้กระจกที่บานใหญ่เพื่อสะท้อนแสงและก็ช่วยให้ห้องน้ำดูมีความสดชื่นมากขึ้น และในทางฮวงจุ้ยบอกได้ว่าห้ามติดกระจกเงาตรงกับประตูห้องน้ำหรือชักโครก เพราะจะสะท้อนพลังไม่ดีให้กระจายออกไปสู่คนในบ้าน บ้านใครที่ติดกระจกแล้วสะท้อนแนะนำให้ลองย้ายตำแหน่งดูชีวิตจะได้เฮงๆครับ 6. ติดกระจกในห้องนอน หลีกเลี่ยงการติดกระจกเหนือหัวเตียงและสะท้อนเตียง เพราะการติดไว้หัวเตียงจะเป็นการดูดพลังงานด้วย เรียกว่าด้านดีออกไปจนหมด และการติด ให้ส่องเห็นผู้นอนตลอดเวลา จะให้อึดอัดส่งผลเสียต่อสุขภาพ เหมือนพลังในร่างกายของเราถูกกดทับ และอาจจะส่งผลกระทบให้นอนไม่หลับ 7. กระจกในห้องครัว การติดกระจกเงาในห้องครัวนั้นคงไม่ดีแน่ เพราะกระจกเป็นตัวแทนของพลังงานของธาตุน้ำ แต่ห้องครัวนี้คือธาตุหลักๆก็คือไฟ ทั้งสองธาตุไม่ค่อยจะถูกกันอยู่แล้ว อาจจะทำให้พื้นที่นั้นเกิดพลังงานที่ไม่ดี แต่ก็ไม่ได้เสมอไป หากเลือกใช้กระจกขนาดเล็ก เน้นเพื่อการตกแต่ง ไม่เน้นสะท้อนพื้นที่ในห้องครัว ก็ละเว้นกันได้ท่านผู้ฟังครับ สำหรับในเรื่องของการวางรองเท้า และการติดกระจกในห้องนอน ทำอย่างไรถึงจะเฮง สำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับ เคล็ดลับ การตกแต่งบ้านให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยขอบคุณและสวัสดีครับ